เดี๋ยวเราเปิดมาดูด้วยกันนะคะในหนังสือสดุดี สดุดีควรจะเป็นหนังสือเล่มที่ เราได้มีโอกาสเปิดอ่านอยู่บ่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าบุคคลคนหนึ่งที่ไม่ว่าชีวิตของเขาจะเผชิญกับสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะดีหรือร้ายเขาเลือกที่จะทำอย่างไร เขาเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าอยู่เสมอ หลายครั้งในชีวิตของคนเรานะคะเวลาที่เราดำเนินชีวิตไปเชื่อว่าไม่มีคนไหนนะคะที่อยู่ได้ตลอดทั้งเดือนโดยไม่มีปัญหาเข้ามาเลย เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เมื่อเรารับความรอดพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าต่อไปนี้ชีวิตนี้จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เป็นไปได้ว่าเราต้องเจออุปสรรคขวากหนามนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมข้อพระคัมภีร์บอกว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินอยู่ท่ามกลางหุบเขาเงามัจจุราช แสดงว่ามันมีอยู่แน่ๆอยู่บนโลกใบนี้ต้องเจออะไรไม่ดีแน่แต่เราหาความช่วยเหลือจากที่ไหนได้ หลายครั้งความช่วยเหลือของเราอยู่ที่โทรศัพท์มือถือ ใช่ไหมคะเวลามีปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตไม่ว่าจะทะเลาะกับใครไม่ว่าจะขาดการเงินหรือจะต้องการความช่วยเหลืออะไรหลายครั้งความช่วยเหลือที่เรามักจะมองหาก็คือโทรศัพท์มือถือมีเบอร์ใครอยู่ในนั้นบ้างคนนี้มี connection ยังไงบ้างมีการติดต่อกับคนไหนได้บ้างที่จะช่วยเหลือเราได้ และพอหาทั่วทั้งปฐพีข้ามไปดาวอังคารข้ามไปดาวพฤหัสเรียบร้อยหาใครไม่เจอสุดท้ายนึกขึ้นได้พระเจ้าพระองค์ช่วยลูกหน่อยเถอะ พระองค์เป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วลูกไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว ทำไมพระองค์ต้องเป็นบุคคลสุดท้าย ในชีวิตของคุณ ทำไมพระองค์ถึงเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำไมพระองค์ถึงมาต้องไปขอความช่วยเหลือพระองค์ตอนที่คุณกำลังจะไม่ไหวแล้ว ทำไมคุณเลือกให้พระองค์เป็นเช่นนั้นในขณะที่ พระองค์เลือกคุณเป็นอันดับแรก และพระองค์พร้อมอยู่ตรงนั้นในขณะที่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วคุณก็ไล่ตัวเลขใหญ่เลยว่าจะติดต่อใครได้บ้างขณะที่คุณเปิดคอมพิวเตอร์ดูว่ามีอีเมล address ของใครบ้าง พระองค์นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนั่งดูคุณกดหาความช่วยเหลือจากคนอื่น นั่งฟังคุณปรึกษากับคนอื่นนั่งฟังคุณระบายกับคนอื่น ผู้เขียนหนังสือสดุดีนะคะ ในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ได้บอกเอาไว้นะคะว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ข้อสองได้บอกเอาไว้นะคะว่าความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจาก พระเจ้า ไม่ได้มาจากอาจารย์ charnchitk โทรไปช่วยได้แค่นิดเดียวนะคะเพราะว่าอาจารย์ charnchitk ไม่ใช่พระเจ้าหญิงไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้ใกล้เคียงกับพระเจ้าเลย ดังนั้นความอุปถัมภ์มาจากพระเจ้าและพระเจ้าของผู้ที่เขียนสดุดีมีความสามารถแค่ไหน ข้อสองบอกแล้วผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก มีใครในห้องนี้สร้างอะไรขึ้นมาได้สักอย่างหนึ่งบ้างไหมคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ให้หญิงถักกระเป๋าใบหนึ่งคงต้องใช้เวลาหลายเดือนอยู่ พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกได้ความสามารถของพระองค์ขนาดนั้น พอไหมที่จะช่วยคุณให้พ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น พระองค์ยิ่งใหญ่มากพอไหมที่จะดูแลทั้งสิ้นให้กับคุณพระองค์เก่งกว่าบุคคลที่คุณนึกถึงบุคคลที่คุณมีรายชื่ออยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า แน่นอนและพระองค์พร้อมอยู่เสมอ พระองค์รับสายอยู่เสมอ พระองค์พร้อมและพระองค์มีทางออกให้เสมอ และที่สำคัญพระองค์รู้ด้วยว่าอนาคตที่วางไว้ให้กับคุณเป็นยังไง เอเมนไหมคะดังนั้นให้เรามองมองไปที่พระเจ้าทำไมผู้เขียนสดุดีถึงได้บอกให้เรามองหน้าขึ้นไปข้างบน จริงๆท่านไม่ได้บอกให้เรามองท่านบอกว่าท่านมองแต่พระเจ้าบอกว่าหนังสือพันธสัญญาเดิมมีเอาไว้เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับเราว่าบุคคลในสมัยก่อนเขาเลือกทำยังไงเขาเลือกมองข้างบนเพราะอะไร เวลาที่คนมีปัญหาในชีวิตเขามองที่ไหน มองพื้น มองข้างล่าง มองข้างล่าง เวลาที่คุณก้มหน้ามองคุณคอตกนั่นเป็นความหมายเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกว่าคุณ ไม่มีความหวัง คุณไม่คิดว่าตัวเองมีทางรอดไม่มีการช่วยกู้ แต่คุณเคยแหงนหน้ามองฟ้าไหม เมฆก้อนหนึ่งที่คุณเห็นอยู่ไกลๆก้อนเท่านี้จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่ใกล้คุณเป็นเพียงแค่จุดหนึ่งที่อยู่ในเมฆเท่านั้นเอง สิ่งที่อยู่ข้างบนยิ่งใหญ่กว่านั้นและพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และจักรวาลพระองค์อยู่เบื้องบน แต่ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่ได้แค่อยู่เบื้องบนคุณไม่ต้องเงยหน้ามองฟ้าแล้วก็ตะโกนถามหาว่าพระองค์ บางคนมองว่าพระองค์อยู่ไกลกว่าดาวเนปจูนด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ใช่ พระองค์อยู่ใกล้มาก เรามองข้างบนเพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าสายตาของเราจับจ้องไปที่พระองค์ผู้ทรงสร้าง เรามองไปที่พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ผู้ทรงเป็นทางรอดให้กับเราพระองค์เป็นผู้ที่ช่วยกู้พระองค์เป็นผู้ที่อุปถัมภ์เรา ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าพระองค์ช่วยอะไรคุณได้บ้างข้อสามถึงข้อแปดได้บอกเอาไว้ พระองค์ผู้ทรงอารักขาพระองค์ผู้ทรงดูแลพระองค์ไม่ทรงหลับ พระองค์ไม่ทรงง่วงเหงาหาวนอนไปที่ไหน คุณไม่ต้องห่วงว่าโทรไปหาพระองค์คุยกับพระองค์อธิษฐานกับพระองค์พระองค์จะยุ่งเกินไปทุกปัญหาที่คุณมีอยู่ในชีวิต อย่าเลือกให้พระองค์เป็นบุคคลสุดท้ายอย่าให้พระองค์เป็นความหวังสุดท้ายอย่าบอกกับพระองค์ว่าพระองค์ลูกไม่มีทางออกแล้ว ลูกไม่รู้จะหันไปหน้าหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว แต่บุคคลแรกที่คุณควรจะหันไปคือพระเจ้าเพราะอะไรอันดับแรกพระองค์รักคุณ พระองค์ห่วงใยคุณ พระองค์อยู่ใกล้คุณ พระองค์ทรงมีความสามารถที่จะดูแลคุณได้ พระองค์ต้องการให้คุณพึ่งพาพระองค์เพราะพระองค์ต้องการแสดงความรัก และยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ เมื่อคุณพึ่งพาพระองค์คุณได้รับความช่วยกู้แล้ว คุณจะเล่าถึงคำพยานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้คนอื่นฟังได้คุณไม่ต้องถวายเกียรติแด่ใคร คุณไม่ต้องบอกว่าคุณกอช่วยฉันถ้าวันนั้นไม่ได้คุณกอฉันตายแง่แง่ถ้าไม่ได้คุณขอวันนั้นฉันแย่ แต่คุณบอกได้เลยว่าชีวิตฉันมาถึงทุกวันนี้ได้ที่เท้าของฉันยังตั้งมั่นคงอยู่ได้ที่ชีวิตของฉันได้รับพระพรไม่มีมนุษย์คนใดได้รับเกียรตินี้พระองค์แต่เพียงผู้เดียวเพราะฉันเชื่อฟังพระองค์เพราะฉันรักพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักฉันเพราะว่าฉันวางใจในพระองค์ดังนั้นพวกคุณเช่นเดียวกันที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้า พึ่งพาและวางใจพระองค์เถิด รับความรักจากพระองค์เถิด คุณมีแต่ชนะคุณมีแต่ได้เมื่อคุณให้พระเจ้าช่วยกู้คุณอย่างที่บอกไว้แม้จะเดินอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชยังไงคุณก็ต้องเดินอยู่ในนั้นบ้างแหละตลอดชีวิตนี้เมื่อคุณรับความรอดมันจะต้องเจอช่วงที่ลำบากช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ง่ายแต่เมื่อคุณมองข้างบนคุณรู้ว่าทางออกมีอยู่ทำไมคุณต้องมองข้างบนพระเจ้านำด้วยเสาเมฆ พระองค์นำด้วยเสาเพลิงพระองค์นำจากเบื้องบน พระองค์ไม่ได้อยู่ข้างใครคะอยู่ข้างล่าง นะคะถ้าคุณก้มมองข้างล่างคุณให้ไอตัวข้างล่างเป็นนายคุณ มองไปที่ข้างบนดีกว่าถ้าครั้งเดียวที่คุณจะมองข้างล่างคือมองเพื่อที่จะเหยียบหัวมันให้แหลก มันไม่มีชัยเหนือคุณมันไม่มีความสามารถที่จะ นำพาอะไรชีวิตคุณได้ คุณมองไปที่พระองค์อยู่เสมอให้ความช่วยกู้มาจากพระองค์และให้คุณตั้งมั่นเลยว่าแม้ว่าคุณจะดำเนินชีวิตนี้อย่างไรก็ตามให้พระองค์เป็นผู้ที่นำและไม่ว่าคุณจะอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชหรือกำลังเดินอยู่บนถนนที่ราบเรียบและเต็มไปด้วยการทรงนำจากพระองค์ให้คุณมองไปที่พระองค์อยู่เสมอเพราะชีวิตของคุณเป็นของพระองค์แล้วและพระองค์ทรงนำด้วยชัยชนะพระองค์ทรงนำด้วยความรักพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างคุณให้พระองค์เป็นบุคคลแรกเป็นความอุปถัมภ์ที่คุณจะเข้าหาอยู่เสมอ ให้มั่นใจว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ และเมื่อคุณมองไปที่พระองค์ให้คุณรำลึกอยู่เสมอว่าพระองค์ไม่อยู่ไกลพระองค์อยู่ใกล้ ใกล้แค่ไหนคะ อยู่ข้างใน พระองค์ไม่ได้อยู่ไกล ห่างไกลโพ้นและไม่ไม่ใช่ว่าเวลาเรามองไปที่ข้างบนคือพระองค์ช่างอยู่ห่างไกลเหลือเกินลูกนี่ต่ำต้อยอยู่บนดินเป็นเพียงแค่แบคทีเรียตัวหนึ่ง ไม่ใช่อย่างนั้นแต่เมื่อคุณมองไปที่พระองค์ไกลๆคุณได้รู้ว่า คุณอยู่ในพระองค์พระองค์อยู่ในคุณพระคัมภีร์บอกว่าคุณอยู่ในพระคริสต์ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในพระคริสต์พระคริสต์อยู่ที่ไหนคะ อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดา ถ้าพระวิญญาณอยู่ในคุณพระวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์พระคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระบิดาคุณเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์คุณมองไปที่เบื้องบนและเมื่อคุณมองปัญหาคุณมองจากเบื้องบนลงมาข้างล่างคุณจะรู้ว่าไม่ว่าปัญหาจะใหญ่เท่าไหนมันเป็นเพียงสิ่งที่เล็กจ้อยนิดเดียวพระเจ้าของเราสามารถ คุณพึ่งพาพระองค์ได้เสมอโดยผ่านทางความเชื่อความเชื่อแสดงออกมาผ่านทางการกระทำการกระทำใดที่จะบอกว่าคุณเชื่อคะ รอยยิ้มที่คุณจะสามารถยกมือสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าลูกอยู่ตรงนี้และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกรู้ว่าพระองค์ทำได้พระองค์แก้ไขได้ ตาของลูกจะจับจ้องอยู่ที่พระองค์ลูกจะได้ยินเสียงของพระองค์อยู่เสมอลูกเป็นแกะของพระองค์ลูกจะติดตามเสียงของพระองค์ลูกจะรู้ว่าลูกจะไปทางไหนพระองค์ทรงรู้อนาคตพระองค์ทรงรู้บั้นปลายพระองค์จะสามารถนำลูกไปสู่ความมีชัยได้อยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถที่จะแสดงออกถึงความเชื่อของคุณได้ดังนั้นมั่นใจตั้งแต่วันนี้เลยนะคะว่า คุณมีความอุปถัมภ์แล้วคุณมีความช่วยกู้แล้วและบุคคลนั้นอยู่ไม่ไกลทรงอยู่ใกล้คุณทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณด้วยความรักพระองค์ไม่เรียกร้องอะไรตอบแทนเว้นแต่ให้คุณวางใจในพระองค์และรักพระองค์เท่านั้นเอง และให้ชีวิตของเราในทุกๆวันเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ได้โดยผ่านทางการเลือกพึ่งพระองค์เป็นอันดับแรกเอเมนไหมคะ ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ได้ทรงเปิดเผยให้เราทั้งหลายได้รู้ไว้ว่าพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของเราทั้งหลายลูกขอบคุณที่พระองค์จะไม่เป็นบุคคลสุดท้ายที่เราจะหันเข้าพึ่งพาในยามที่เรามีปัญหาแต่พระองค์จะเป็นบุคคลแรกที่เราหันเข้าหาเมื่อเรามีปัญหาและพระองค์จะเป็นบุคคลแรกที่เราจะหันเข้าหาเมื่อเรามีความสุขใจเมื่อเรามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเราจะขอฉลองกับพระองค์เป็นบุคคลแรกเราขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่ในเราพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราพระองค์ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลและพร้อมอยู่เสมอที่จะดูแลเราด้วยความรักความห่วงใยและชีวิตของเราเชื่อว่าเมื่อเราพึ่งพาและวางใจในพระองค์ชีวิตของเราจะได้เป็นคำพยานที่ดีจะเป็นคำพยานที่ถวายเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ได้ชีวิตของเราจะทำให้คนได้มองเห็นว่าความดีของพระองค์เป็นอย่างไรและเขาจะกลับใจจากหนทางของเขามาวางใจในพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์และขอถวายสาธุการแด่พระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน